ไหน
ไปไหนไปกัน
ไปไหนไปการนะตอนนี้เราอยู่ไหนอาจารย์
ตอนนี้เราอยู่ที่บ่อปลาของเฮียอ้วนค่ะ ที่บางปะกงฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะเฮียอ้วนค่
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับพี่อ้อนครับ
ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเฮียอ้วนคะบ่อปลาที่นี่มีทั้งหมดกี่บ่อคะ
ของผม4 บ่อครับที่
4 บ่อบนเนื้อที่
70 กว่าไร่
โอ้70 กว่าไร่
70 ไร่ค่ะ ปล่อยปลาไปเท่าไหร่คะ
160,000 ตัวครับ
โอ
160,000 ตัวเยอะมากค่ะเฮียอ้วนเลี้ยงปลามานานเท่าไหร่แล้วคะ
้ 160,000 ตัว
10 ปีครับ
ประมาณ10 ปีแล้วนะคะ โดยปกติเนี่ยค่ะกับปัญหาของการทำบ่อปลาการเลี้ยงปลาเนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรบ้างคะ
มีอย่างเดียวเลยคือปลาตาย
ปลาตาย
<laughs> ปัญหาของคนเลี้ยงปลาจริงๆแล้วมีอย่างเดียวคือปลาตาย
อืม โอ้
ค่ะ
ถ้าทำ
อืม
สาเหตุ
หลายก็มีหลายสาเหตุอยู่
อืม
จากการน้ำไม่ดีน้ำเสีย
โอ้น้ำเสียนะไม่ดี
หรือว่าปลาสุขภาพไม่ค่อยดีปลาป่วยมีปัญหา
ปลาป่วย
ใช่
ค่ะ
อืม
แล้วสำหรับเฮียอ้วนแก้ปัญหายังไง
คือก็หายาให้กิน
อ่าฮะ
อ๋อทั่วๆไปก่อนนะ
ใช่
ค่ะ
มียาให้กินมียาให้กินด้วยแล้วผมก็ใช้ให้กินโสมแดงช่วยบำรุงร่างกาย
อืม อืม อ๋อครับ
บำรุงเหมือนคนเลย
โสมแดงโสมแดงโสมแดง
อืมครับ
ขวดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ครับ
นี่
ใช่
นะคะ ค่ะเฮียอ้วนใช้ยังไงบ้างคะ
คือผสมอาหารเป็นหลักของผมใช้
ผสมอาหารให้ปลากินทุกวันไหมครับ
ใช่ ใช่ก็อาทิตย์ละ 3 วัน
ดูปลาบอกก็ลอยหน่อยครับ
อาทิตย์ละ3 วัน
ใช่ถ้าปลามีอาการเราก็อาจจะให้กินถึง7
ดูก่อน
วัน
อื
แต่ถ้าโดยที่ปลาไม่มีอาการเนี่ยคือเราจะให้กินบ่อหนึ่งเนี่ยอาทิตย์หนึ่งก็สัก3
ม
วัน
ความหมายคืออาหารเนี่ยเราให้ทุกวันใช่ไหม
อืม
อาหารนะให้ทุกวันให้
คะแต่คลุกโสมแดงเนี่ยวันเว้นวันโดยประมาณอย่าง
ครับ
อ่าฮะ
นั้น
วันเว้น
ประมาณ
อ๋อ
วัน
นั้นวัน
อ๋อแล้วผสมยังไงครับผสมยังไงอัตราส่วนประมาณ
ค่ะ
อาหาร หนึ่งลูก
หนึ่งลูก
ต่อนี่หนึ่งฝา
หนึ่งฝาฝานอกเลยเนี่ยนะ
โอ
ใช่
หนึ่ง้ลูกหนึ่งลูกกิโลครับพี่ว่าน
20 โล
20 โลอืมเนี่ยอย่างบ่อนี้เท่าไหร่เนี่ย30
ใช้หนึ่งฝา
กว่าไร่
ใช่
บ่อนี้กี่ไร่ครับ
บ่อนี้35 ไร่
35 ไร่ถ้าอย่างนี้บ่อนี้ประมาณ35 ไร่เนี่ยใช้อาหารกี่กระสอบโดยประมาณ
มัน ถ้าถามแบบเนี้ยมันต้องดูช่วงเอาอันนี้ผมสรุปคือช่วงสมมุติว่าช่วงปลาจะจับเลยปลาอีก2
อืม อ่า ครับ
เดือนจะจับผมกินอาหารอยู่วันละ12 ลูก
บ่อเนี้ยนะถ้าสมมติเป็นบ่อเนี้ยนะ
ใช่สมมุติว่าถ้าจะ
วันละ12 ลูก
วันละเงี้ยแค่กินบ่อละ12 ลูก
บ่อละ12 ลูก
ใช่ผมอาจจะคลุกแค่หกลูก
อ๋อ
คือจะคลุกแค่ใช่คลุกแค่หกลูกถามว่าทำไมอยากจะคลุกหมดแต่ไม่ไหวจะคลุกมันเมื่อย
ประมาณครึ่งหนึ่ง อืม อืม
ค่ะ
ก็
ครับ
จะโหลดมาเหลือประมาณ6 หกลูก
อืม
อ๋อค่ะ
แต่ผมจะคลุกทุกวันนะ
คลุกทุกวันเลย
ใช่ช่วงปลาจะจับนี่คือเราจะดูแลคือไม่
อย่างดี
ให้ตายไม่ให้เสียหายแล้วก็ต้องการให้โตให้ไวแล้วก็อ้วนได้ที่ด้วย
อ
อื
ื
คือ
ม
มค่ะ
จะต้องกินทุกวัน
อ๋อ
โอ้โหก็
แล้วมันได้ผลจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ว่าพูด
ไม่ได้อวยไม่ได้ชมอืม
ไม่ใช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 ่
ค่ะ
ครับเพราะเรื่องนี้มันมาชมกันไม่ได้เนาะถ้ามันใช้ไม่ดีจริงอะนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเกษตรกรนี่มีโหทุกคนเก่งนะ
ครับ อืม
คนเลี้ยงปลาด้วยกันนี่คนที่เขาความรู้เยอะแยะมีหลายคน
อืมครับ
คนที่เก่งก็มี
ค่ะนอกจากใช้คลุกอาหารแล้วเฮียอ้วนใช้กับการปรับสภาพน้ำด้วยหรือเปล่าคะ
ใช้ครับ